ทำยังไงให้ลูกทานผักได้เอง ฉบับใช้จริงไม่มโน แชร์ประสบการณ์จริงจากวาลินค่ะ บอกเลยว่าเป็นปัญหาระดับชาติมากเลยนะคะ ลูกไม่ทานผักเป็นที่ปวดหัวของพ่อแม่นะคะ บอกเลยว่าวาลินเนี่ยมีใช้เทคนิคนี้นะคะ สอนให้กับลูกชายคนโตนะคะ แล้วลูกชายคนโตนะชอบกินผักมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็กินได้หมดเนาะขั้นตอนง่ายๆนะคะ อย่างแรกนะคะ เวลาที่เราทานผักนะคะ ต้องทานผักพร้อมกับลูกนะคะ คุณแม่กินอะไรคุณลูกก็ต้องกินอย่างนั้น กินให้เหมือนกันนะคะ และต้องกินอย่างมีความสุขนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินแบบมีความสุขเนี่ย สมองของเด็กนะคะ ก็จะบอกว่าเวลาทานผักเนี่ย ก็คือการมีความสุขด้วยกันนะคะ แล้วเวลาที่ลูกทานผักนะคะ คุณแม่อย่าบังคับลูกให้ทานผักโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าบังคับให้ทานเนี่ย ลูกก็จะจำว่าการทานผักเนี่ยมันโดนบังคับก็เลยไม่อยากกินนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณแม่ก็ต้องหาผักที่หลากหลายนะคะ หลากหลายสี หลากหลายรสชาตินะคะ ให้ลูกทาน ถ้าลูกไม่ทานตัวนี้นะคะ เราไม่ต้องบังคับ แต่ให้เราเปลี่ยนไปใช้ผักอื่นให้มาแทนนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้องทำแบบนี้เป็นประจำทุกวัน คุณแม่ต้องมีความอดทนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะทำได้ตั้งแต่เด็กทุกช่วงวัยเลยนะคะ ถ้าใครได้ลองทำแล้วและได้ผลยังไงนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันบอกกันด้วยนะ